นี่มันก็ ร้อนมากแล้วนะ
ร้อนมากครับ ช่วงนี้
โคตรร้อนเลย
อุณหภูมิตอนนี้นะครับ
มันกี่องศา
50 องศาเลยสิ งั้นเราจะถอดเสื้อกันเหรอ
อเมริกามันร้อนมาก
ใช่ ขนาดช่วงนี้เป็นช่วงหิมะตกนะเนี่ย
ร้อนจน ต้องถอดเสื้อนะ
ดูใครก็ไม่รู้ครับ
ให้ตายสิ ตายแล้วตายแล้ว ผมจะไปโบกรถเที่ยวกัน
<laughs>
มีมาแค่นี้แหละ
สภาพนี้เหรอ
มีเงินมาเท่าไหร่มีเงินมาเท่าไหร่ครับ
มีเงินมาเท่าไหร่วะ
ห้า
แซค คุณได้ยินไหมเขาดูปก
ได้ยินเขาบอกว่าเล็ก
พวกเราว่าเล็ก
ผมนี่รู้สึก ผิดมากเลยฮะ
เมืองไทยนี่มันร้อนมากเลยผมว่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ใจแล้วไม่ใจ
อย่างคุณเนี่ยโบกรถได้สบายในสภาพเนี้ยคุณอ่ะ
หลวง
<laughs> ทางหลวง
สวัสดีครับสวัสดีบอกรถแล้วบอกรถ
เฮ้ยคุณผมว่าตำรวจมา <laughs> มา